กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผม ICER4ZER Channel นะ วันนี้วันพฤหัสนะครับผมมีอัปเดตตัวใหม่เข้ามานะครับเป็นเทวดาทัฟฟี่นะครับทัฟฟี่เทวดาดีเองนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันเลยนะครับในเรื่องของ skill ในเรื่องอะไรต่างๆนะครับผมเดี๋ยวเบื้องต้นเลยเราไปซื้อดีกว่านะครับ อันนี้เราซื้อถาวรไปเลยเพราะว่าตอนนี้เขาจะมีแจก3วันอยู่นะครับตัวทัฟฟี่เทวดานี่เองนะครับผมตอนนี้ราคาก็อยู่ที่ 9998 นะครับ 9,998 บาท แล้วก็เพชรเนี่ย ตอนนี้มันลดราคาอยู่นะครับอยู่ประมาณ 500 เกือบๆ 600 เพชรเท่านั้นเองนะครับผม ซึ่งใครมีตังค์เยอะซื้อได้เลย อย่าห่วงอย่าอะไรกันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปอัพเวลกันก่อนนะครับผม ให้เป็นเวล 10 ก่อนละกัน ไม่แน่ใจว่าบัตรพอหรือเปล่านะ แต่คิดว่าน่าจะพออยู่นะครับผม เดี๋ยวเราลองอัปเดตดูก่อนนะครับ อยู่ไหนนะ หาก่อนหาก่อนหาก่อน เจอแล้วครับผม เรามีอยู่นี่51ใบ ใช้50โอ้ พอดีครับผม เรียบร้อยเวล10ครับ ก็เหมือนเดิมครับผมใช้เซตนี้เป็นประจำอยู่แล้วนะตัวหนู <laughs> ก็จะมีการ์ดป้องกันนะครับ ตอนนี้เวล3และออกไปจากรูก็จะมีการ์ดป้องกันอยู่นะครับ มีไม่เกรงกลัวนะครับ แล้วก็จะเป็นการ์ดเลือดเหล็กอีก1อันนะครับผม หาก่อน โอเค เลือดเหล็กนี่นะครับผม โอเค ก็ใส่3ใบนี้เป็นธรรมดาของผมอยู่แล้วนะ <laughs> ไม่แน่ใจว่าท่านอื่นๆเขาเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เดี๋ยวเรามาอธิบาย skill กันก่อนละกัน ก็ skill ประมาณนี้นะครับ เลเวล1ของ skill โล่นะครับ เทวดาทัฟฟี่ถือโล่แสงเคลื่อน ย้ายความเสียหายนะครับผม แล้วก็เวล2สามารถลด cooldown นะครับ แล้วก็เวล3สามารถเคลื่อนย้ายความเสียหายเพิ่มเป็น 100% หากตนเองมีค่าเมตตาเต็มเริ่มอยู่เริ่มคุ้มกันเพื่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้มันก็จะมีหลอดอยู่ด้านล่างอยู่นะ แล้วก็ส่วน skill ติดตัวใจเมตตาเนี่ยจะเป็นในเรื่องของเพิ่ม ค่าของ skill นะครับผมหากตัวหลอดด้านล่างเนี่ยเต็มในกี่เปอร์เซ็นต์นั้นๆนะครับผม ซึ่งอันนี้ผมยังไม่แน่ใจว่าตัวหลอดมันเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มได้ยังไงบ้างนะ ส่วนปีกเทวดา skill นี้ค่อนข้างที่จะจำเป็นอยู่นะครับ เพราะมันช่วยได้เยอะมากเลย ทุกคนลองดูก่อนละกันนะ ว่ามันใช้ยังไงนะครับผม โอเคก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปเล่นให้ทุกท่านดูกันนะครับผมในเรื่องของการเล่นของตัวมันเองละกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลย
Welcome to Tom and Jerry.
โอเคครับ ก็กลับมากันในเกมแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูตัวมันก่อนนะ เท่หรือไม่เท่อะไรยังไงนะครับผม มันดูเหมือนเด็กน้อยทัฟฟี่น้อยๆนะครับ แค่ใส่เสื้อเข้ามา <laughs> แล้วก็มีมงไอตัวหัวด้านบนนะครับ
Come chase me if
เดี๋ยว ผมจะคลิปหน้าเดี๋ยวจะมารีวิว skin S อีกหนึ่งทีนะครับผม เพราะว่านี่ก็ได้เตรียมดาวไว้พร้อมหมดแล้ว รอแค่ ไปสุ่มละกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวช่วงแรกเหมือนเดิมครับ 40 วิท้ายเราไปหา EXP กันก่อน ตอนนี้เพื่อนๆเก็บได้แล้ว2ก้อนนะครับ ตัวนี้เห็นหลายๆคนอยากเล่นกันมากเลยนะครับ ตัวเทวดาทัฟฟี่เนี่ยมันเป็นตัวที่ค่อนข้าง support ดีมากๆเลยนะ แต่ว่าตัวผมเองก็บอกตามตรงว่า ไม่ค่อยจะแน่ใจว่าจะได้เล่นตัวมันสักเท่าไหร่นะครับผม <laughs> โอเค โอเค หา EXP กันไปเหลือ 15 วิท้ายนะครับ แมวอยู่ด้านบนห้องกัปตัน น้ำยาล่องหนอยู่ตรงนี้ด้วย ก็ตอนนี้เราเจอบอทนะครับ เพราะว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันทอตนี่เจอบอทมา3ตาแล้ว หลังจากที่ชนะเหมือนกันนะครับผม ไม่ใช่แพ้เลย ชนะตลอดแต่ว่าก็ยังเจออยู่นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูการดันชีตของตัวมันเองนะ ช้าหรือเร็ว ไม่ได้ช้าไม่ได้เร็วนะครับ ก็พอดีกับทัฟฟี่ตัวก่อนนะเนาะ ทัฟฟี่ธรรมดา นะครับผม โอเค ก้อนแรกจัดไป เรียบร้อยครับ
Wedge of cheese has been pushed through.
อัพ skill ผิด จริงๆผมจะอัพเป็น 1-1 นะครับ แล้วก็ skill ติดตัวไป 3 ก่อนนะ แต่ว่าเดี๋ยวอันนี้นับผิดมาแล้ว เดี๋ยวจะอัพ skill 2 skill นี้เป็นเวล2ก่อน แล้วที่เหลือจะเป็น skill ติดตัวนะครับผม โอเค ก็ตอนนี้ขึ้นมาด้านบนแล้ว เอาชีทลงที่รูก่อนละกัน โอเคครับผม ดันไปก่อนเนาะ เจอกัน จิบละกันก่อน เอาเลย <laughs> เล่นในคอมนะครับ เมาส์คลิกไม่ค่อยติด โอเค ได้โล่มา ทิ้งน้ำยานก่อนไปก่อน ดันต่อดีกว่า เดี๋ยวเราลองไปดูก่อนดีว่าเพื่อนจะรอดหรือเปล่า นี่ดู skill ของเขานะครับ เท่ไหม มีปีกด้วยนะ เดี๋ยวผมต้องลองดูอีกทีนึงว่า skin S เนี่ย skill ตรงนี้จะเท่ขนาดไหนนะครับ แต่แค่แบบว่าธรรมดานี่ยังมีปีกเท่แล้วเลยนะ โอเค
Has been caught.
ตอนนี้ดันครบแล้ว3ก้อนเพื่อนเราโดนจับนะ เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนก่อนนะครับผม
Tied
เอวิ่ง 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 กด skill ก่อนเนี่ย มันเท่มากเลยนะครับ skill เอา
A mouse has been
มันไม่โดนตัวนี่เก้าอี้ โอ้โห เสียฟรีๆเลยแจกัน นั่นไง หมดเลย โอ้โห กดผิดเองนะครับ กดผิดเอง
A wedge of cheese has been pushed.
คือคิดว่าตะกี้มันไปโดนในจุดของตัวช่วยจรวดแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะปาแจกันออกไปนะ <laughs> โอเคครับ เพื่อนเราโดนจับอีกแล้ว เดี๋ยวเราลงไปช่วยก่อน โอ้โห มีโล่ไปอีก
A mouse has been tied to a rocket.
กด skill ก่อน มันช่วยในเรื่องของความถึกของไอตัวนี้ด้วยนะถ้าเขาตีเราโดนแบบว่า
A mouse
เช่นตัวแบบเกจเราเต็มอะครับ ด้านล่าง แล้วก็ ทางแมวมีตาแดงเนี่ย ตีเราไม่ตายนะครับ ช่วยได้เยอะมากนะครับ skill โอเค ตอนนี้ก็กำแพงเกิดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกับกำแพงแล้ว เดี๋ยวมาเอาใจกันด้านบนนี้ก่อน เก็บก่อนเก็บระเบิด เอาเก็บไม่โดนเอาแล้วเอาโอ้โหรอดโอ้โห <laughs> ตายแล้วเล่นอะไรเนี่ย <laughs> โอเคไม่เป็นไร <laughs> ขำตัวเอง โอเคครับ เล่นก่อน เอาให้ระเบิดตรงนี้แตกก่อนลูกโป่ง
A mouse has
โอเคเคลี้ยงไป แจกันฟ้า ชึบ
A mouse has been caught.
ช่วยเพื่อนเราก่อนนี่ไงโดนไปดิ นี่ไงโดนไปดิ แกงบอดได้เฉยเอ๊ะ เอาโดนอีกแล้ว
Been caught.
เปิด skill ไว้ก่อนนะครับ เห็นเกจด้านล่างไหมมันเต็ม100พอดีนะครับผมตรงนี้ละเกจที่มันจะเพิ่มค่าของ skill ติดตัวนะครับในเรื่องของการฟื้นฟูในเรื่องของความถึกของมันนะครับผม
A mouse has been rescued.
เกจตัวนี้แหละแต่ว่าผมยังไม่แน่ใจว่าเกจตรงนี้มันเพิ่มมาจากอะไรนะครับอันนี้ใครพอรู้ก็ช่วยคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปด้วยนะกันนะ
A mouse has been caught.
เพราะว่าตัวนี้ผมก็บอกตามตรงว่าศึกษายังไม่ได้ครบถ้วนเท่าไหร่นะครับ
To a rocket.
เอาติด อ๋อปาไม่ได้ไปอีก <laughs> โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตอนนี้ก็ลดไปได้ประมาณ 25% แล้วนะครับช่วยเพื่อนก่อน กด skill ไปด้วย มันเท่มากเลยอ่ะ มันดูอลังการนะ นี่ไงโดนไปดีโดนเลยโดนไปดีโดนไปดี ระเบิดตัวเองไปดี เจอของดีแล้วครับลูกกอล์ฟ ถึง มันจะเด้งตรงนี้นะแล้วเราก็ต้องกระโดดไปหยิบมันแล้วเราก็วนๆๆๆไปอย่างเงี้ยแหละ ชึบ ปุ๊บ เอาแล้วเอาแล้วโดนระเบิดโอ้โหตาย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  หลับนะครับเนี่ย หวังว่าบอทจะมาช่วยเรานะ บอทจะมาช่วยเปล่าวะ บอทจะช่วยเปล่าวะ เฮ้ยนักสืบมาเว้ยนักสืบมาเว้ยเอ๊ะนึกว่าบอทจะไม่ช่วยเขินเลยนะเนี่ยถ้าแพ้มาเนี่ย เนาะ โอเคครับผมก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะ เดี๋ยวรีบทำให้กำแพงระเบิดออกก่อนดีกว่า ชึบ ชึบ อีกประมาณ2ที อึ๊บ ที่สุดท้ายดึงโป้งกด skill โชว์ไปอีก1ที โอเคครับเดี๋ยวเราออกกันเลยแล้วกันนะครับไปออกดีกว่า โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เป็นไกด์เล็กๆน้อยๆนะแต่ว่าใครที่รู้มากกว่าผมก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้นะครับผมโอเคก็เดี๋ยวยังไงใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่ support ICER Channel กันด้วยนะวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ